จังหวัดโคราชนี่ก็เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนี่ก็หลายค่ะ โดยเฉพาะเขาใหญ่นั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาใหญ่เพิ่นจะมีน้ำตกเหวสุวัตนั่นเองนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยไป แต่ว่าตอนนี้ทางอุทยานเพิ่นประกาศปิดอุทยานแล้ว เนื่องจากว่ามีน้ำจากเขื่อนลำตะคองนี่แหละค่ะไหลลงมานะคะ ที่น้ำตกและเฮ็ดให้มันมีสีขุ่นแดง ก็เลยห้ามนักท่องเที่ยวลงไปเล่น ที่สำคัญก็คือต้องปฏิบัติตามกฎเหล็ก 5 ข้อนำนะคะ โดยที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ นายสยาม สิริมงคลค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพิ่นก็ได้ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะ บริเวณน้ำตกเหวสุวัตนะคะ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หลังในพื้นที่นะคะ มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อำเภอปากช่องนะคะจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ต้องปิดแหล่งท่องเที่ยวบริเวณน้ำตกเหวสุวัต เนื่องจากว่ามีมวลน้ำจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ไหลมาจากทางลำตะคอง
อา
ลงสู่น้ำตกเหวสุวัต และกะเฮ็ดให้น้ำตกที่เคยเล่นอยู่ดีๆนี่ล่ะ เปลี่ยนเป็นสีขุ่นแดงนะคะ และก็น้ำนี่เชี่ยวกราด ห้ามประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวลงไปเล่นบริเวณนี้โดยเด็ดขาดนะคะ หากประชาชนนักท่องเที่ยวลงไปอาจจะเกิดอันตรายได้ แต่นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเดินทางไปถ่ายภาพกับจุดน้ำตก และก็เบิ่งน้ำตกจากบริเวณด้านบนก็ได้นะคะ บ่ต้องเล่น เพราะว่าเป็นตาย้านแฮงอีหลีค่ะ
เป็นตาย้านอยู่เดะครับ น้ำหลายแรงเดะ
ค่ะ น้ำหลายแฮงแล้วก็น้ำเปลี่ยนสีไปแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นจำนวนมากนะคะ มื้อหนึ่งก็ประมาณ 1,500 พู้นล่ะค่ะ
อืม
1,500 คนนะคะ ในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าหากเป็นช่วงวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์นี่คือเป็นวันหยุดก็จะเพิ่มจาก 1,500 คน จะเป็น 7 ถึง 8,000 คนนะคะ
ครับ
ที่ต้องเดินทางมาชมบรรยากาศทะเลหมอก วิวทิวทัศน์ความเป็นธรรมชาติ และก็ความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกนะคะ แต่เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ ทางอุทยานจำเป็นต้องปิดพื้นที่บริเวณน้ำตกเหวสุวัตนะคะ ส่วนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวไปเล่นตอนล่างนะคะ เล่นที่น้ำตกได้ตอนใด ก็ต้องคงรอประเมินเรื่องของสถานการณ์น้ำแบบรายวันนะคะ
อืม
ส่วนพื้นที่อื่นๆ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะชมความสวยงามของธรรมชาติได้ตามปกติแต่ควรที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
ครับ
อย่างเช่นหยังแน่นะคะ อย่างเช่น ห้ามขับรถเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะก็ต้องปฏิบัติตาม
อืม
และก็ห้ามทิ้งขยะ ห้ามให้อาหารสัตว์ ห้ามส่งเสียงดัง และก็ห้ามนำสัตว์ป่าออกนอกเขตอุทยาน โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของช้างป่า ช้างจะตกมันนะคะ หากพบเจอก็ให้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า ให้สังเกตพฤติกรรมของช้าง
อืม
นะคะ ให้เบิ่งว่าหูมันเนี่ยนะคะ มันจะกระดิกบ่ หูกระดิกบ่
ครับ
หางจะตกบ่
ครับ
แสดงว่าอารมณ์ดีนะคะ แต่ว่าถ้าหูตั้งซี้ขึ้นมาเลยนะคะ
เออ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
แล้วก็หางสั้น
นะคะ
หางสั้นขึ้น
ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามที่จะออกห่าง
ครับ
แต่ว่าถ้าขับรถไปเนี่ย ถ้าช้างมานี่นะคะ คุณผู้ชมก็คือให้หยุดนิ่งก่อนนะ
หยุดนิ่งก่อน
ให้หยุดนิ่ง
ครับ
ก็ค่อยๆไหลรถไปนะ อย่าเอิกกระเริกแฮง เพราะมันจะตกมัน แล้วก็งวงงาก็จะมาได้บาดนี้
แต่เห็นนำข่าวนี่ อันเพิ่นก็นิ่งอยู่ครับ แต่คนในรถนี่ก็ชูมือถือขึ้นมาถ่าย มาถ่ายจั่งซี้ แบบนี้ดีบ่
อ๋อ อันนี้ก็บ่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะมีแฟลชออกมานำเนาะ
แต่ภาพบรรยากาศน้ำตกเพิ่นสวยงามแฮง แต่บอกว่า ณ ตอนนี้นี่ต้องประเมินรายมื้อนะฮะ เพราะว่าเขาใหญ่ก็ใหญ่แฮงนะครับผม เพิ่นอาจสิสะสมน้ำป่าไว้หลาย บ่ฮู้ว่าสิทะลักลงมายามใดนะครับ